ใครที่มองหาสินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกนะครับแนะนำที่สามพรานจังหวัดนครปฐมเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่สวนสามพรานเนี่ยเขามีการจัดงานสังคมสุขใจเพื่อขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาสินค้าเกษตรปลอดภัยเชิงรุก แล้วก็เชื่อมโยงกับภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับต้องการจะผลักดันให้เกษตรอินทรีย์นั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดครับ สินค้าเกษตรอินทรีย์หลากหลายชนิดครับ ทั้งข้าว ผักผลไม้ปลอดสารพิษ เนื้อสัตว์ อาหารขนม ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกษตรอินทรีย์ แล้วก็งานศิลปะทำมือ คือสินค้าจากงานสังคมสุขใจครั้งที่ 9 ภายใต้แนวคิด รวมพลังขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ รวมผลักดันเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และนิทรรศการองค์การมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำโดยมูลนิธิสังคมสุขใจร่วมกันจัดขึ้นนั่นเองครับ
โดยกลุ่มผู้ประกอบการและเกษตรกรอินทรีย์ทั้งห่วงโซ่นะคะจะรวมตัวกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งด้านการผลิต การจำหน่าย การตลาด นวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับเกษตรกรค่ะ สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดนครปฐมที่กำหนดให้การเกษตรเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาสินค้าเกษตรปลอดภัยเชิงรุก เชื่อมโยงการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแบบ sustainability และผลักดัน soft power ค่ะ
ครับงานสังคมสุขใจ ของเราเนี่ยจัดมาปีนี้ปีที่ 9 แล้วนะครับ ทั้งเกษตรกรผู้ประกอบการผู้บริโภคนะฮะพูดง่ายๆคนตลอดห่วงโซ่อาหารนะฮะที่สนใจในการขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์มาที่งานนี้งานเดียว มีมาออกบูธประมาณ 200 บูธนะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยก็เหมือนทุกปีนะฮะเขาก็จะนำสินค้า ของสดนะฮะแล้วก็รวมถึงของแปรรูปจริงๆของแปรรูปเนี่ยทุกปีจะมีเยอะขึ้น เพราะว่าเกษตรกรได้มีการพัฒนาฮะในการนำสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยไปแปรรูปนะโดยที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐมหาวิทยาลัยในการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านะฮะแค่งานนี้งานเดียวนะฮะเราก็จะทำต่อไปตลอดทั้งปีในแต่ละจังหวัดนะฮะให้ เพื่อชี้เป้าผู้บริโภคกับผู้ประกอบการนะฮะว่าให้ไปเจอเกษตรกรอินทรีย์ตัวจริงในแต่ละจังหวัดนะฮะเพราะว่าเขาจะส่วนใหญ่คนอยากจะไปเชื่อมแต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนใครตัวจริงหรือเปล่านะโดยที่เราใช้ตัวโทก้าแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นเครื่องมือนะที่เราทำงานกับเกษตรกรเราจะอัปโหลดข้อมูลของเกษตรกรเป็นโปรไฟล์เนี่ยขึ้นในโทก้าแพลตฟอร์มซึ่งทำให้เกิดการเชื่อมโยงนี่มันง่ายขึ้นแล้วก็มั่นใจได้ว่านี่คือตัวจริงนะฮะ
งานสังคมสุขใจนับเป็นต้นแบบของการจัดงานเพื่อผลักดันเกษตรอินทรีย์ยกระดับเกษตรอินทรีย์ไทย ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ งานจัดขึ้นณสวนสามพรานจังหวัดนครปฐม 26-28 มกราคมนี้ค่ะ นอกจากการจำหน่ายสินค้าแล้ว ยังมีการเวิร์กช็อปด้วยนะคะ พัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ส่วนนิทรรศการแล้วก็จับคู่ธุรกิจส่งเสริมผู้ประกอบการไมซ์ให้ซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์โดยตรงจากเกษตรกรนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ ไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ
ครับผม